ถ้าเราเป็นผู้ที่ฝึกการควบคุมอารมณ์รักษาตนเองด้วยการเสพคบธรรมะ ด้วยการเจริญเมตตาด้วยการให้อภัยด้วยความอดทน นะ ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง และทุกคนไม่ต้องไปสอนคนอื่นด้วยนะ แค่โยมสอนตัวเอง ทุกคนเสพคบคำพระศาสดา แล้วทุกคนนำไปสอนตัวเองพอแล้ว ไม่ต้องขยันไปสอนคนอื่นก็ได้ แต่ให้คนได้เสพคบธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วสัญญาว่าจะนำไปใช้กับตัวเอง หมดปัญหาแล้ว แต่เพราะไม่นำไปใช้กับตนเอง ปัญหาเลยเกิด นะ การเบียดเบียนกันก็เกิดขึ้น เบียดเบียนทางกายเบียดเบียนทางวาจา นะ ซึ่งมันเริ่มมาจากการเบียดเบียนทางใจ ใช่ไหม ซึ่งมันก็มาจากเหตุคือสัมผัส สัมผัสทางตาไปกระทบ กับเรื่องที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไม่น่ารักใคร่ สัมผัสทางหูไปได้ยินเสียงที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ สัมผัสทางจมูกทางลิ้นทางกาย พอกระทบปั๊บเนี่ย เกิดเวทนาขึ้น เพราะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหา พอเกิดเวทนาที่ไม่ ชอบใจก็เกิดตัณหาความอยากไปเรื่องอกุศลไปละเห็นนะ นี่ ธรรมชาติเหล่านี้จะไหลไปอยู่ในจิตของเราหมดเลย เราจึงต้องมาฝึกจิตไง ให้จิตตั้งอยู่ในกุศลให้มาก กุศลที่แท้จริงคืออะไร กุศลาสีที่แท้จริงคือ สติปัฏฐานสี่ พระผู้มีพระภาคบอกเลยว่าสติปัฏฐานสี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง อยากสร้างกุศลก็เจริญสติปัฏฐานสี่ง่ายๆสติปัฏฐานสี่ เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม พระผู้มีพระภาคทรงอธิบายด้วย อานาปานสติ